ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ที่นี่มหานาทีสีพันดอน ซึ่งประกอบด้วยบรรดาเกาะดอนน้อยใหญ่ ยังยาอยู่ตามแม่น้ำของ โดยเฉพาะดอนคอนดอนเดชก็แม่นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่นอนในสีพันดอน เป็นหมู่บ้านที่มีเอกลักษณ์ทางด้านมูลเสื่อวัฒนธรรมและฮีตของประเพณีอันดีงาม ที่ประชาชนได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นต้นแม่น ตักบาตร หยาดน้ำ บุญศีลกินทานต่างๆ นอกนี้ยังมีความสวยสดงดงามทางด้านภูมิภาพธรรมชาติ มีน้ำตกตาลีผีที่ลือชื่อ และยังเป็นแหล่งทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปูปลาหน้าน้ำนานาชนิด ประชาชนเขตนี้มีอาชีพเฮ็ดนาหาปลาเป็นหลัก เป็นต้นแม่นการหว่านแหใส่มอง นอกนั้นยังมีสถานที่ที่เป็นร่องรอยประวัติศาสตร์ สมัยประเทศลาวตกเป็นหัวเมืองขึ้นของฝรั่งเศสเช่น ขัวข้ามน้ำของแห่งทำอิฐของประเทศลาว ขัวรถไฟ ท่ากำปั่น ซึ่งได้สร้างความสนใจให้แก่แขกภายในและต่างประเทศ หลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวดอนคอนดอนเดช ก็คือเข้ามาท่องเที่ยวประเทศลาว และพวกเฮาคนลาวทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยหัวใจ และนี่คือประเทศลาว
พวกเขาภูมิใจ ได้ยืนอยู่แผ่นดินนี้ มาหลายพันปี เมืองนี้มีชื่อลือสา เฮาฮักหวงแหน เมืองเฮาเหมือนดังสีมา แผ่นดินนี้มีชื่อว่า ประเทศลาว ประเทศของข้อยหลังนี้และสวยงาม เป็นแผ่นดินทองงามล้ำสะดุดตา มีธรรมชาติป่าไม้สายธารา มีภูผาทุ่งนาป่าพงไพร มีต้นไม้ลำใหญ่หลายร้อยปี สร้างผาธานีมีหมู่มีมากมาย น้ำท่วมทาดอากาศเย็นสบาย เอาภูมิใจเข้าไปพัฒนา ประเทศของข้อยก็คือประเทศลาว พวกเราคนลาวคนมีน้ำใจ วัฒนธรรมเลิศล้ำมาแต่ไร จะอยู่ไสถิ่นใดในสาธา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด้วยหัวใจ ท่านมาจากไสถิ่นใดในโลกา ท่องเที่ยวลาวสุขสนดวงศิวา สมปรารถนาทุกที่ลาราตรี ประเทศของข้อยหลังนี้และสวยงาม เป็นแผ่นดินทองงามล้ำสะดุดตา มีธรรมชาติป่าไม้สายธารา มีภูผาทุ่งนาป่าพงไพร มีต้นไม้ลำใหญ่หลายร้อยปี สร้างผาธานีมีหมู่มีมากมาย น้ำท่วมทาดอากาศเย็นสบาย เอาภูมิใจเข้าไปพัฒนา ประเทศลาว พวกเราคนลาวคนมีน้ำใจ วัฒนธรรมเลิศล้ำมาแต่ไร จะอยู่ไสถิ่นใดในสาธา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด้วยหัวใจ ท่านมาจากไสถิ่นใดในโลกา ท่องเที่ยวลาวสุขสนดวงศิวา สมปรารถนาทุกที่วาราตรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด้วยหัวใจ ท่านมาจากไสถิ่นใดในโลกา ท่องเที่ยวลาวสุขสนดวงศิวา สมปรารถนาทุกที่วาราตรี
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับน้องๆจากโรงเรียนมสค ซึ่งว่าเป็นบทฟ้อนยินดีต้อนรับสู่ประเทศลาว ซึ่งว่า